สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Orient Star นะครับรุ่นใหม่นะครับเป็น M สามสิบสี่ F เจ็ด Semi Skeleton นะครับทำมาทั้งหมด สาม เฉดสีนะ ซึ่งก็จะมี หนึ่งเรือนนะครับที่เป็น Limited Edition นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงลึกกันเนี่ยผมเล่าเกี่ยวกับ เอ็ม สามสิบสี่ ก่อน เอ็ม สามสิบสี่ เนี่ยเป็นชื่อคอลเลกชันนะครับที่ย่อมาจากกลุ่มดาว Perseus ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยจะทำออกมาทั้งหมด สาม คอลเลกชันที่เป็นตัว M ข้างหน้านี่ก็คือ เอ็ม สี่สิบห้า เอ็ม สามสิบสี่ เอ็ม สี่สิบสอง นะครับ แต่วันนี้เราจะไปดูใน เอ็ม สามสิบสี่ ซึ่งมาก่อนนะครับ ก็อย่าง เอ็ม สามสิบสี่ เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเคยดูไปก็จะเป็นพวกแบบตัวแรงอะตัวไขลานตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่ในกลุ่ม เอ็ม สามสิบสี่ เช่นกันนะครับ โดยตัวเรือนเนี่ยนะครับจะเดินเครื่องมาด้วยเครื่องอัตโนมัติ เอฟ เจ็ด นะครับ ก็ในคอลเลกชันก็จะอยู่ในของเรือนนี้แหละนะครับ ก็เริ่มแรกเลย ถ้าเราไปดูในรูปแบบของ case size สเปคต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโคตรดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือน สี่สิบ มิลนะครับ ความหนา สิบสาม มิลนะครับ หูสาย ยี่สิบ ลักทุลักอยู่ สี่สิบเจ็ด นะครับ รวมถึงน้ำหนักก็พร้อมใส่ยังไม่ทัดสายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม การเดินเครื่องของเขามา caliber เอฟ เจ็ด เอฟ สี่สี่ นะครับ อัตราการสำรองพลังงานอยู่ที่ ห้าสิบ ชั่วโมง แล้วก็เรือนนี้นะครับ จะค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ caliber ของเขาเนี่ยจะคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณ บวกลบ สิบห้า ถึงลบห้า นะครับ ก็จัดว่าอยู่ในตระกูลที่แบบเครื่องแม่นยำมากๆของกลไกออโต้อยู่ในราคาที่แบบ กำลังดี ซึ่งเรือนนี้ราคาป้ายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ถามว่าราคากับเครื่องเนี่ยโอ้โหแบบโอเคมากๆ นี่คือยังไม่รวมดูหน้าตาดูเนื้องานเลยนะ ถือว่าแค่นี้ก็คุ้มละนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูในหน้าปัด สิ่งแรกที่ผมรู้สึกตกใจแล้วรู้สึกแบบชอบมากๆของเรือนนี้นะ ก็คือในในการทำเฉดสี คือปกติเนี่ยเราจะคุ้นชินอยู่แล้วว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาชอบทำมาในรูปแบบสีสันของดวงดาว สีแบบละอองดาว หรือว่าในกลุ่มดาวต่างๆ แต่พอมาเป็นเรือนนี้เขาเอาในสีของแบบเปลือกไข่มุกอะที่เขาเอามาแปะอยู่บนหน้าปัดเนี่ย เอามาผสมผสานกับแสงเหนือที่ออกแนวแบบสีแบบน้ำเงินน้ำเงินอมดำๆหน่อย มีการเรียกเกรเดียนของตัวหน้าปัด รวมถึงมีความเล่นแสงในตำแหน่งที่แบบเวลามันแสงลงแบบชัดๆเนี่ยเราจะเห็นหน้าปัดมันจะเป็นสีฟ้าแบบสว่างวาบขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้โหแบบ กินขาดเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ ซึ่งสวยมากๆนะครับ แล้วก็เรือนเนี้ยนะครับที่ผมชอบมากๆคือทางแบรนด์เนี่ยก็มีกลิ่นไอแบบเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับที่ทำมาเป็นเลขโรมัน แล้วก็ในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยที่เป็นขีดเนี่ยก็มีความคมมีความชัดเหมือนเดิม แล้วก็ในทุกสีทุกตำแหน่งของตัวหลักชั่วโมงเนี่ยก็จะลงเป็นสีสแตนเลสหมด ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูในรูปแบบของสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น สิบสองนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีโกนะครับ ซึ่งก็จะออกแนวแบบประมาณแบบเขียวทองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาสองเรือนมาชนกันเนี่ย อ๋อสีเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยจะมีความชัด มีความสว่าง มีความเด่นมากกว่าประมาณสองเท่าครึ่ง <laughs> นะครับ สองเท่าครึ่งเลย พอมาดูสีเขียวเนี่ยมันจะออกแนวแบบมืดๆหน่อย มืดถึงขั้นมืดๆเลยนะ ก็ถ้าเกิดเรามาชนกันแบบนี้อาจจะดูค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดเราดูแบบจริงๆนะสีเขียวมันจะมีความมืดกว่าเยอะ แต่ก็มีความสวยงามนะ แล้วก็ถ้าเกิดในตำแหน่งที่มันโดนแสงจริงๆ มันก็จะมีความสว่างมาพอสมควร แต่ไม่ออกแบบสีฟ้าสดใสเหมือนสีฟ้าเรือนนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ในตำแหน่ง indicator บอกการสำรองพลังงานก็ยังมีแถบวัดอันคมชัดเหมือนเดิม รวมถึงเข็มครึ่งนะครับก็เรือนนี้จะเป็นการเดินแบบสองเข็มครึ่งเนาะ เข็มวินาทีของเขาเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับ ตัวช่องข้างในเนี่ยที่ทำออกมาเป็นสีดำเงาๆอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย มันเหมือนแบบเป็นหลุมอะไรลงไปอ่ะ มันมีกลิ่นอายแบบเออเฮ้ยมันน่ามองนะครับ แล้วก็จะมีการไขว้กันของอีกวงหนึ่งที่เป็นการโชว์กลไกนะครับ เลยทำให้สองวงเนี่ยมันมีเหมือนแบบมีความแบบใกล้ชิดกัน มีความแบบติดกันแบบมีห่วงเล็กๆด้วยนะครับ ซึ่ง โหแบบออกแบบดีมากๆ ชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีมีการปัดความคมแบบละเอียดมากๆนะครับ ตาโลโก้ที่ทำออกมาคมชัดเป็นแบบติดนะครับ ตัว chapter ring ขอบต่างๆนะครับ ก็มีการแบ่งแยกชัดเจนนะครับ อันนี้คือแบบโอ้โหแบบงานหน้าปัดเนี่ย อยากให้มาเห็นเรือนจริงจริงๆนะครับ ดูจากคลิปเนี่ย มันมันไม่ละเอียดเท่าดูเรือนจริงนะ นี่ผมกล้าบอกนะครับ แล้วก็ไล่ไปอีกนะครับ ในส่วนของตัวกระจกนะครับ กระจกตรงนี้จะมาในรูปแบบของการเคลือบ coating แบบ เอส เอ อาร์ นะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตตัวกระจกเนี่ยจะมีความโค้งนิดนึงเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็นการโค้งแบบโค้งในแล้วก็โค้งนอกด้วยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยปกติถ้าเกิดเราเห็นแบบ นาฬิกาทั่วไปนะเขาจะโค้งฝั่งเดียวก็คือโค้งข้างนอกนะครับ ให้มาแบบนาฬิกาแบบดูเหมือนแบบมันให้รูปดีอ่ะมันดูดีมันดูพลิ้วเนาะแต่พอมาด้านในเนี่ยมันจะเป็นกระจกเรียบๆเวลาเรามองมุมด้านข้างเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่เห็นในส่วนของตัวหน้าปัด แต่พอมันเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยการเคลือบ coating ด้วยนะครับแล้วก็การทำแบบกระจกแบบ curve ข้างในด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันดูเคลียร์ชัดมากขึ้น การเคลือบ coating ของเรือนนี้จะมาในรูปแบบของ เอส เอ อาร์ นะครับก็คือ Super Anti Reflection Coating ซึ่งปกติอ่ะเราจะได้ยินคำว่า เอ อาร์ Coating เอ อาร์ Coating กันนะครับ ก็คือเป็นการเคลือบ coating แบบกันกันแสงสะท้อนนะครับ Anti Reflection เนาะซึ่งอันเนี้ยจะเป็น Super นะครับ ซึ่งมันจะทำการเคลือบมาทั้งสองชั้นนะครับ เวลาเราเจอมุมมองต่างๆ ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังจะคมชัดอยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงเศษสิ่งสกปรกฝุ่นอะไรที่มันจะตกอยู่บนหน้าปัดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแบบคือมันจะตกแบบวางลงไป มันไม่ตกแล้วก็ติดนะครับ มันจะตกแบบวางลงไป เวลาเราเอามือปัดเอามือเช็ดมันก็จะออกง่ายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการเคลือบ coating แบบเก่าหรือว่าเรือนไหนไม่มีเคลือบ coating อย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างติดนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอามาแบบผ้ามาเช็ดดีๆ อะไรทำความสะอาดดีๆอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะติดอยู่บนกระจกเลย แต่พวกนี้มันจะไม่เป็นนะครับ มันจะลื่นเลย ลื่นออกไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างตัวเรือนนะครับ รวมถึงตัว crown ต่างๆเนี่ยการขัด นะครับ ก็มีลักษณะแบบ คมชัดนะครับ แล้วก็มีการเล่นทั้งคมทั้งด้านสวยมากๆ ตัวฝาหลังก็จะเป็นการโชว์กลไกแบบฝาเกลียวนะครับ Caliber เอฟ เจ็ด เอฟ สี่ สี่ นะครับ ก็คมชัดสุดๆนะครับ มีการขัดแต่งตัวโรเตอร์มาเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Orient Star มาเหมือนกันนะครับ ก็มาให้ครบหมด ตัวสายก็เป็นสายแบบตัวรุ่นท็อปของทาง Orient Star นะครับ เป็นการไล่ขัดแต่งแบบหลายมิตินะครับ ก็จะมีทั้งด้าน มีทั้งเงานะครับ มีทั้งเหลี่ยม มีทั้งเงานะครับ ซึ่งโหแบบ กินขาดจริงๆนะครับ ส่วน buckle นะครับ บานพับก็เป็นบานพับแบบบีบนะครับ แล้วก็เป็นแบบชั้นเดียวนะครับ เวลาการใช้งานก็ค่อนข้างแน่นหนาคงทนนะครับ เรื่องนี้ผมตัดสายออกไปแล้ว สาม ข้อนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือนะครับ เริ่มแรกเอาสีฟ้าก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ประมาณนี้ สวยมาก คือไซส์ดีด้วยนะครับ มาเลยเวลาบนข้อมือคนแขนไม่ใหญ่มากๆอ่ะ หรือว่าแบบคนที่แบบบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ หกนิ้ว หกนิ้วครึ่งอย่างเงี้ย ใส่นาฬิกาเรือนเคสไซส์สี่สิบ ผมว่าเรือนเนี้ยทำไซส์ออกมาดี ถ้าทำมา สี่สิบเอ็ด จุดอะไรอย่างเงี้ย ที่ปกติเขาเคยทำมานะ บางทีมันอาจจะดูโตๆไปนิดนึง แต่พอเรือนเนี้ยมันได้ใน case size ที่มันเล็กลงนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นมาตรฐานมากขึ้น แล้วก็มัน มันโอเคกับในเรื่องของตัวหูสายต่างๆ การหาสายเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์บนข้อมือของผม ทั้งสองสีนะครับ สวยมากๆ สวยมากๆ โอ้โหแบบ งานแบบโอ้โหแบบ กินขาดมากนะครับ กับราคานี่คือแบบดีมากจริงๆนะครับ ถ้าเราซื้อจริงๆแล้วเนาะ อย่างป้าย ห้าหมื่นสี่พัน เวลารวมส่วนลดอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆได้สบายๆนะครับ แต่ว่าเป็นนาฬิกา Made in Japan อย่าง อย่างแบบว่าน่าเล่นมากๆแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งพวกเนี้ยมันจะมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมเอามาปรับเปลี่ยนสายนะครับ สายที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นสายหนังวัวนะ แต่ทำมาในรูปแบบของสายหนังจระเข้นะครับ เป็นการไล่ตะเข็บดำฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตะเข็บขาวฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสายลักษณะเนี้ยผมเคยพูดเยอะแยะมากมายเลย สายแบบนี้ใส่ในนาฬิกาเดรสสวยมาก มันเป็นสายลักษณะแบบ ยี่สิบ ลูกมา สิบแปด นะครับ แล้วก็การทำลายแบบเป็นหนังแบบป้อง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 เรียงกันเงี้ยมันสวยมากๆนะครับ ซึ่งพอมาได้เจอกับนาฬิกาแบบหน้าปัดคมๆ หน้าปัดเด่นๆ กับสายที่ดูแบบเรียบเนียน หรือว่าเรียบแบบมีเสน่ห์แบบนี้เนี่ย ผมแบบโอ้โหแบบมันเข้ากันมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น option เพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปทางผมเนาะ แล้วก็ซื้อกับทางร้านเนี่ย เดี๋ยวทางผมจะแถมสายเส้นนี้ให้ฟรีๆเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้เฉพาะสายนะครับ ผมก็มีขายแยกนะครับ สายเส้นนี้ผมขายอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ใครที่สนใจทั้งนาฬิกาก็จะได้สายไปฟรีๆ ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะซื้อสีฟ้าสีเขียวก็ตามนะครับ ก็จะแถมสายหนังให้หนึ่งเส้นแบบนี้ฟรีๆเลยนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือคือแบบ ดีมาก เป็นนาฬิกาเดรสที่สวยจัดจริงๆนะครับ ใครที่จะมองหาสายหนังสวยๆนะ คู่กับนาฬิกาสวยๆนะ ผมแนะนำมากๆเส้นนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของสายนะครับ รูปแบบของหน้าปัดสีเขียว สีฟ้านะครับ เวลาเอามาชนกันคู่กันแบบ จะให้เด่นจริงผมชอบสีฟ้ามากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราจะไปดูในรูปแบบของ Limited Edition กันนะครับ ซึ่งกลิ่นอายของหน้าปัดมุก แล้วก็รวมกับ สี charcoal แบบมีเสน่ห์แบบ Orient Star เนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็สายที่เขาแถมมาให้ก็คุณภาพค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ฝากสองเรือนนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปอยู่ก็ตอนนี้มีพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจเรือนไหนสีไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ราคาพิเศษสุดโอนเงินเพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะ แล้วก็ใครที่สนใจแบบผ่อนชำระนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดติดตามใน Shopee ได้เลยนะครับ โค้ดส่วนลดจะมีนะ ยี่สิบห้า นี้ก็จะมีโค้ดเพียบๆเลย แล้วก็จะมีสิบเดือนสิบเนาะสิบห้านะครับ ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทาง Shopee เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นแบบประมาณเดือนหนึ่งก็จะประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปกดเก็บโค้ดกันนะครับ วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเรือนนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ